ของไอ้หนึ่งก็อันหนึ่งเฮ้ย
ใช้สายไฟครับ
แย่เดี๋ยวว่าไอ้มากระดอกขึ้นดอนเฮ้ยเพื่อ บางทีชวนกบาทจะกอกม่วงเฮ้ยกบาทก็นายเจออารมณ์โอ๊ตเออนอนเนื้อมาให้ก็อยากเป็นบอกม่วง ที่แพ้สามหลักแกต้องหลักเอา
ห้ามใช้ของแข็งนะครับ
ที่ยังรวดเนี่ยก็ทำที่เขาบอกที่บอกที่เขาให้ไอ้ติ้วขนมก็ลองอะไรนอนเดี๋ยวไอ้
แล้วใช้ลมเป่าครับ
ไอ้ตะกอก เย่ดีจะว่าดูบังกะโลตัวนี้มาอีอ่ะ
ก็มีรู
เย่เว้ยมงอ๋ออารมณ์อ๋อสำเร็จ
ไปแล้ว
อุปกรณ์ใช้ทำความสะอาดคาบูครับ
ให้งอให้เองหันแลไรตะบาบุยังเดียว
ตัดออกมาแล้วก็แกะ
ไรเงาฮะแต่ในต้องเอฟ
ใช้
หนึ่ง
เส้นหนึ่งสองเส้นสามเส้นตามขนาดของรูครับ
พันให้แน่น
พันให้ปลายแหลมๆนะครับ
นี่เจ้าวิ่งแบบชนไปเนี่ยชนปตราเจ้าเดล
แล้วก็ แย่เข้ารูนี้ พันครับ
เจ้ารุกลากลางนี่วะนั่นเนี่ยเจ้ารุกลางเลยฮะ
เดี๋ยวเขาทำความสะอาด
น่าชนไปด้วยเจ้ารุกลากลางเลยวะ มันไปที่เจ้าก็ลองก็ปัดโลก็ปัด นั่งไงก็ไปจอนเลยที่นี่มันเอาจีนนักลาตื่นเพื่อเรา
เราห้ามใช้ของแข็งแย่ครับเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ
พวกที่ไม่ดองให้นับรอยแล้วไปที่จีตื่นนักลาเราพวกที่นักลาตื่นเราพวกตื่นตึงอมนจีตื่น
พั น แล้วก็ส่องดูให้มีรูครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับ ใช้ลมเป่า
ให้จียง
นี่
เราตื่น
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไปแล้ว
อุปกรณ์ใช้ทำความสะอาดคาบูครับ
ให้ แอ
สายไฟครับ
ตรงอย่างเดียว
ตัดออกมาแล้วก็แกะ
ไรเงาฮะแต่ในต้องเอฟ
ใช้
หนึ่ง
เส้นหนึ่งสองเส้นสามเส้นตามขนาดของรูครับ
พันให้แน่น
พันให้ปลายแหลมๆนะครับ
นี่เจ้าวิ่งแบบชนไปเนี่ยชนปตราเจ้าเดล
แล้วก็ แย่เข้ารูนี้ พันครับ
เจ้ารุกลากลางนี่วะนั่นเนี่ยเจ้ารุกลางเลยฮะ
เดี๋ยวเขาทำความสะอาด
น่าชนไปด้วยเจ้ารุกลากลางเลยวะมันเราที่เจ้าก็ลองก็ปัดโลก็ปัด นั่งไงก็ไปจอนเลยที่นี่มันเอาจีนนักลาตื่นเพื่อเรา
เราห้ามใช้ของแข็งแย่ครับเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ
พวกที่ไม่ดองให้นับรอยแล้วไปที่จีตื่นนักลาเราพวกที่นักลาตื่นเราพวกตื่นตึงอมนจีตื่น
พั น แล้วก็ส่องดูให้มีรูครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับ ใช้ลมเป่า
ให้จียงเราตื่น
นี่
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ไปแล้ว
อุปกรณ์ใช้ทำความสะอาดคาบูครับสายไฟครับตัดออกมาแล้วก็แกะใช้เส้นหนึ่งสองเส้นสามเส้นตามขนาดของรูครับ
ให้ แอตรงอย่างเดียวไรเงาฮะแต่ในต้องเอฟหนึ่ง
พันให้แน่น
พันให้ปลายแหลมๆนะครับแล้วก็แย่เข้ารูนี้พันครับ
นี่เจ้าวิ่งแบบชนไปเนี่ยชนปตราเจ้าเดลเจ้ารุกลากลางนี่วะนั่นเนี่ยเจ้ารุกลางเลยฮะ
เดี๋ยวเขาทำความสะอาด
น่าชนไปด้วยเจ้ารุกลากลางเลยวะมันเราที่เจ้าก็ลองก็ปัดโลก็ปัด นั่งไงก็ไปจอนเลยที่นี่มันเอาจีนนักลาตื่นเพื่อเราพวกที่ไม่ดองให้นับรอยแล้วไปที่จีตื่นนักลาเราพวกที่นักลาตื่นเราพวกตื่นตึงอมนจีตื่นให้จียงเราตื่น
เราห้ามใช้ของแข็งแย่ครับเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับพันแล้วก็ส่องดูให้มีรูครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับ ใช้ลมเป่านี่อ๋ออุปกรณ์ใช้ทำความสะอาดคาบูครับ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับไปแล้ว
ให้ แอตรงอย่างเดียวไรเงาฮะแต่ในต้องเอฟหนึ่ง
สายไฟครับตัดออกมาแล้วก็แกะใช้เส้นหนึ่งสองเส้นสามเส้นตามขนาดของรูครับพันให้ปลายแหลมๆนะครับ
พันให้แน่น
นี่เจ้าวิ่งแบบชนไปเนี่ยชนปตราเจ้าเดลเจ้ารุกลาก
แล้วก็แย่เข้ารูนี้พันครับ
เดี๋ยวเขาทำความสะอาด
ลางนี่วะนั่นเนี่ยเจ้ารุกลางเลยฮะ น่าชนไปด้วยเจ้ารุกลากลางเลยวะมันเราที่เจ้าก็ลองก็ปัดโลก็ปัด นั่งไงก็ไปจอนเลยที่นี่มันเอาจีนนักลาตื่นเพื่อเราพวกที่ไม่ดองให้นับรอยแล้วไปที่จีตื่นนักลาเราพวกที่นักลาตื่นเราพวกตื่นตึงอมนจีตื่นให้จียงเราตื่น
เราห้ามใช้ของแข็งแย่ครับเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับพันแล้วก็ส่องดูให้มีรูครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับ ใช้ลมเป่านี่อ๋ออุปกรณ์ใช้ทำความสะอาดคาบูครับ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับไปแล้ว
ให้ แอตรงอย่างเดียวไรเงาฮะแต่ในต้องเอฟหนึ่ง
สายไฟครับตัดออกมาแล้วก็แกะใช้เส้นหนึ่งสองเส้นสามเส้นตามขนาดของรูครับพันให้ปลายแหลมๆนะครับ
พันให้แน่น
นี่เจ้าวิ่งแบบชนไปเนี่ยชนปตราเจ้าเดลเจ้ารุกลาก
แล้วก็แย่เข้ารูนี้พันครับ
เดี๋ยวเขาทำความสะอาด
ลางนี่วะนั่นเนี่ยเจ้ารุกลางเลยฮะ น่าชนไปด้วยเจ้ารุกลากลางเลยวะ มันไปที่เจ้าก็ลองก็ปัดโลก็ปัด นั่งไงก็ไปจอนเลยที่นี่มันเอาจีนนักลาตื่นเพื่อเราพวกที่ไม่ดองให้นับรอยแล้วไปที่จีตื่นนักลาเราพวกที่นักลาตื่นเราพวกตื่นตึงอมนจีตื่นให้จียงเราตื่น
เราห้ามใช้ของแข็งแย่ครับเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับพันแล้วก็ส่องดูให้มีรูครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับ ใช้ลมเป่านี่อ๋ออุปกรณ์ใช้ทำความสะอาดคาบูครับ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับไปแล้ว
ให้ แอตรงอย่างเดียวไรเงาฮะแต่ในต้องเอฟหนึ่ง
สายไฟครับตัดออกมาแล้วก็แกะใช้เส้นหนึ่งสองเส้นสามเส้นตามขนาดของรูครับพันให้ปลายแหลมๆนะครับ
พันให้แน่น
นี่เจ้าวิ่งแบบชนไปเนี่ยชนปตราเจ้าเดลเจ้ารุกลาก
แล้วก็แย่เข้ารูนี้พันครับ
เดี๋ยวเขาทำความสะอาด
ลางนี่วะนั่นเนี่ยเจ้ารุกลางเลยฮะ น่าชนไปด้วยเจ้ารุกลากลางเลยวะมันเราที่เจ้าก็ลองก็ปัดโลก็ปัด นั่งไงก็ไปจอนเลยที่นี่มันเอาจีนนักลาตื่นเพื่อเราพวกที่ไม่ดองให้นับรอยแล้วไปที่จีตื่นนักลาเราพวกที่นักลาตื่นเราพวกตื่นตึงอมนจีตื่นให้จียงเราตื่น
เราห้ามใช้ของแข็งแย่ครับเพราะจะทำให้เกิดความเสียหายได้ครับพันแล้วก็ส่องดูให้มีรูครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับ ใช้ลมเป่านี่อ๋ออุปกรณ์ใช้ทำความสะอาดคาบูครับ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับไปแล้ว
ให้ แอตรงอย่างเดียวไรเงาฮะแต่ในต้องเอฟหนึ่ง
สายไฟครับตัดออกมาแล้วก็แกะใช้เส้นหนึ่งสองเส้นสามเส้นตามขนาดของรูครับพันให้ปลายแหลมๆนะครับ
พันให้แน่น
นี่เจ้าวิ่งแบบชนไปเนี่ยชนปตราเจ้าเดลเจ้ารุกลาก
แล้วก็แย่เข้ารูนี้พันครับ
เดี๋ยวเขาทำความสะอาด
ลางนี่วะนั่นเนี่ยเจ้ารุกลางเลยฮะ น่าชนไปด้วยเจ้ารุกลาก